กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะกะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้บ่าวแสนก็เดินทางมาบ้านน้องธงเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกวันนี้ก็เพิ่นยอมสีอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะว้าโตว่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นว่าได้ยอมพี่น้องเอ้ยเอาบ่ตาสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อ
เฮ็ดหยังนี่
ลักกินม่วง
เอ้า สร้างเป็นแท้
เบิดแล้ว
โอ
ลงให้บ่แสนหน่อยเดี้ยว
พี่น้องเอ้ยเนาะลักกินของบ่แสนมาจาก
บ้า ไปท่านได้กินเนาะของบ่แสนกับมักนัดเนาะของบ่ต้ามักม่วง
หักแน่นับบ่อยู่หาคู่อยู่บ่
อันนี้ซื้อมาให้ไผบ่แสน
อ๋อ ซื้อมาฝากน้องๆเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ้
ซื้อหมักนัดได้ก็หมักศิลา
จุงไงบ่แสนนี่จุงอยู่แล้ว
อันนั้นจงไว้บ่แสนบ่นะ
แม่น
โอ้กินเบิดกว่าอัน
กินเบิดนี่ยันบ่แสนเงาะเนาะ
เงาะแล้วเด้ เงาะได้เนาะ
พากันจงอยู่
ผู้ที่ปล่อยเมื่อผู้เดียว
ซีมบ่ได้บ่นี่
<laughs> ไว้บ่ได้เด้เนาะเฮ้ยตรงไหนเด้
บ่หยอกดอกพี่น้องเอ้ย จ้าจ้าไปจ้ะเนาะ
เออเนาะมานำกันบ่าวต้าบ่าวเวียดเนาะมื้อนี้
เจ้า
โดย
ขาดบ่จิตกับบ่คำ
บ่คำบ่จิตบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นบ่จิตกับบ่คำแม่นมา
เพิ่นคือจังว่ายากเวียกว่าซั่นเนาะ
แม่นคือได้ยินว่ามัดเข้า
มัดเข้าบ่ตายแล้วล่ะบ่เกี่ยวข้าว
นี่นะ ยังแล้วเนาะแต่แล้วหน้าธงไก่แล้วใครแน่ดอกบัดนี้
โอ้ยวานนี่ก็จนมืดบ่แสนเลยไปขนข้าวช่วยเพิ่นวานนี่น้ำหน้าบ่
มาเวียดเลยจ้ะ อ๋อ
ยังคือกัน
เวียดก็โอ้ยยังหลายนะ
ยังดีแต่ว่าหน้าใกล้กันเนาะ
แม่น
แล่นช่วยกันนั่นแหละเนาะ
สูสีกันพุ่นแหละบ่
เจ้า
เออ
ต้ากับบ่เวียดแล้วก่อน
บ
ยังหลาย่สำคัญอยู่
แสดงว่าแต่ละคนนี่เห็นหน้าลายลี่เนาะ
แม่นมันก็
หน้ามาเวียดเลยจ้ะ
ยังหลายเนาะ
บัด
เฮ็ดสองบ่อนบ่แสนเลยถ้าว่าเฮ็ดบ่อนเดียวก็คือสิแล้วแหละ
ต่างคนต่างคนน้อย
เอา
คนน้อยเพิ่นก็คนน้อย เพิ่นก็โทรอันว่าไผกับแม่สองคนกับพ่อนะ
เจ้า บ่ตาเด้คนหน่อยแต่ว่าเฮ็ดหลายบ่
สำคัญบ่ตา
ทำการเอานั่นแหละว่าต่างคนต่างคนน้อย
<laughs>
เจ้าแล้วแล้วบ่เสร็จ
โอ้ก็หน้าบ่เฒ่าแล้วเพิ่นกำลังสิ สรุปมื้อนี้แล้วก็ปั่นมื้อนี้นะ
สรุปนี่แบบมีฉลองอยู่บ่มี
สรุปแบบว่าสิได้จักสอบนี่นะ
อ๋อแบบมีฉลองอยู่บ่แบบ
เนาะ
บ่ได้เนาะเว้ยบ่ได้สนองไงเนาะ
เนาะ
มีแต่ว่า
พอได้กินเลือด
ถ้าเบิ่งว่า
ต้มเป็ด
รอแบบว่าอันนั่นน่ะ อันรอเพิ่นมาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าถ้ารอเพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะเพิ่นถ่าอยู่แต่ว่าคือว่าเครื่องปั่นมันก็
โอ้
หลาย เพิ่นไปปั่นหลายหม้องนะหลายหม้องหลายบ่อนก็ยังบ่ทันได้มาฮอดถ้าเครื่องปั่นอยู่นะว่าตาคือมีเครื่องปั่นบ่
มีอยู่
ไปปั่นให้บ่แซ่นบ่ซะ
มันโอ้ทางไกลเนาะ
<laughs> อันว่าเนาะจะมาไปได้
เพื่อไปฮอดน้าบ่เชนนี่สิเบิดน้ำมันอยู่นะลิตรหนึ่ง2
จ้ะ
ลิตรเนาะ
เขตนั่นนี่เขาเจ้าเอาจักสอบ แบบว่าปัน
แต่เก่าน่ะบ่ว่าตา
แม่
แต่เก่าน่ะ20บ่20สอด1บ่
แม่นแต่
แม่น
เออ
ปีแต่เก่านะปี
ปีแต่เก่าน่ะปั่นได้20สอบเพิ่นสิเอาไป1สอบ
นี้ก็บางเขตก็15บางเขตก็20คือเก่า
แม่นแม่น
แต่สำหรับของบอต้านี่20คือเก่า
อ๋อ ซาวหนึ่งสอบเลยบ่ตา
ซาวหนึ่งสอบ
โอ
สาวสอดศอก้
เดี๋ยวก็นี่ไปหาปั้นข้าวกันมาบ่ตา
แม่
ในได้จะคือดีคือบ่ปั้นดินี่
ปีนี้บ่ก็ย้อนไปว่าซี่แหล้วเนาะก็บ่ได้ค่อย
<laughs> แปลว่าอะไรกะมันบ่มีคนไปนำเนาะต้องใช้คนหลายเติบเลยเนาะบ่ตาช่วยกันนะ
ปั่นปานใด แม่น
ย่างขี้ไร่หาคนเนาะบ่ต้าเนาะปีไก่เนาะ
เจ้า จังบ่เมื่อยหั้นนะ แต่ว่าสามคนก็ได้มันน่ะอยากเมื่อย
โอ้นอกจากอะไรคนบางเทื่อกองข้าวมันเนาะ
โอ้ย
แม่นแม่นแม่นย่อเป่าเข้าเด้ย่อ
ว้า
ที่แรกๆนี่ไคดอกแต่ว่าเฮิงไปเฮิง
ได้บ่ผู้เดียวบัดนี้เนาะ
<laughs> มันก็เมื่อยนะ
ไปบ่ได้ เมื่อยแล้วแม่นๆเนาะไปบ่เชนเข้าไปหาน้องเพิ่น
เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ เออ เด้อ <laughs> เอาเนาะให้ทานแน่เนาะ
ของกิน อยากกิน
เนาะกำลังได้มานำกันมื้อนี้เด้นี่เนาะ
เออ
แต่เก่านี่ก็บ่ได้ค่อยมานำกันพี่น้องเนาะ
เนาะ
บ่ได้ขาดเป็นไปประมาณมื้อหนึงสองมื้อนี่เอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อบ่เชน
<laughs> เอาไว้ให้เด้อเนาะ ดอยได้เนาะ <laughs> เอาตาหาแต่เอามาตลกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามีว่าตาอยู่ในคลิปนะมีฮานำพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อ๋อถ้าเพิ่นทาสีอะไรพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ มาพร้อมบรรยากาศช่วง12 โมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะอ๋อมาอีกนี่เครื่องมันคือเป็นจังปังอยู่เนาะอันนี้ พี่น้องเอ้ยแก๊สไปซังอันนี้เนาะ อ๋อตัวเขียนลืมๆอยู่อันนี้ นี่พี่น้องเอ้ยปลา อันนี้จะเป็นกาโลเนาะ ลายแก๊สเต็มได้พี่น้องเอ้ย อ้าวสบายดี สบายดีเนาะ
สบายดียาย
โอ้เฮ็ดหยังเด้น่ะ
มีแต่ทำกับสี
อ๋อทาสีบ่
โดย
อ๋อทาสีพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ ทาสีหยังเนาะอันนี้
ทาสีไม้สีประตู
แบบเพิ่นสีสแลกบ่นี่นะ
โดย
สีไม้เนาะมันเป็นออกสีไม้เนาะ
โดย
อันนี้บ่าวขออนุญาตไม้ก่อนเนาะ <laughs> อ๋อโธ่คือบ่ใส่ผ้าปิดจมูกแน่
บ่ได้ใส่
เป็นจังไดหายใจบ่สะดวกบ่
โดย
<laughs>
ใส่แห้งฮ้อน
เพราะว่ามันมีสีนี่มันอยากมีกลิ่นหน่อยนึงเนาะ
คิว
กลิ่นมันอยากแห้งๆหน่อยนึงได้พี่น้องเอ้ย
ๆโดย
อ๋อตัวตะบ่แสงเข้ามาก็ยัง ตึมโลดเนาะ
โดย
<laughs> สีนะ แต่ว่าเฮาย้อมไปประมาณก็ว่ามันแห้งนี่ก็กลิ่นมันก็หายแล้วเนาะ
โดย
โดยให้พากันอยู่กันสักคนมื้อนี้เนาะ
สองคน
สองคนบ่
โดย
สองคน
พอไปทางนั้นมาแหละ พอมาแต่เฮือนน้องลาตรี เพิ่นไป
อ๋อสองคนเอ้าวัน แต่เก่าคือสาม
สี่คน
อ๋อเพิ่นไปนำกัน
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้องถ้วยทองเพิ่นก็ไปนำกันเนาะ
โดย
อยู่นำกันกับน้องลาวเพิ่นมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็มาพอดีแหละพี่น้องเอ้ยผู้ โต ให้สร้างมาเลยพี่น้อง จะได้พากันกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
โดย
โอ้งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เริ่มมามากเลยนี่เนาะ
โดย
อ๋อโตเห็นฮอดเงาบัดนี้ น้องธงเพิ่นบ่ได้มาบ่
เพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
โดย เพิ่นคือสิเมื่อปล่อยแบ่เพิ่น
ปล่อยแบ้เพิ่น โดย เบิด บาทหนึ่งเบิดจัก ป๋องเนาะ
ก็เบิดส่ำนี้เต็มปล่องนี่ล่ะเบิด
เต็มป๋องบ่
โดยข้างในข้างนอก
โอ้เนาะอันบ่าวซื้ออันนี้มาแต่ว่าทางน้องเพิ่นมือเปื้อนสีอยู่พี่น้องเนาะ
โดยให้
เดี๋ยวเอาให้ไปทางพ่อเจ้าแม่นเด้อ
น้องถ้วยทอง โดย
โดยๆ <laughs> เดี๋ยวสิขอเอาไมค์ก่อนพี่น้องเนาะ ทางน้องเพิ่นย้อมสีอยู่พี่น้องเอ้ย ใจแข็งแท้พี่น้องเอ้ยไมค์ มื้อนี้ยังบ่ได้มีเข้ามาไผเข้ามาบ่เนาะ
โดยอ้ายคนแรก
อ๋อยังบ่ได้มีอยู่ โอ้ยอันนี้ก็แป้นโซล่าเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ โซล่าบ่คือว่าโซล่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ได้ถูกปานใดว่าซั่นกันเนาะ เอ้าสบายดีน้องลาว
โอ้ยสบายดี
เจ้าเฮ็ดหยังกันน่ะ
คัดประตู
ย้อมสีกันบ่เจ้ากะ
คัดประตูให้มันเกลี้ยง
อ๋อเอากระดาษทรายขัดประตูนี่
โดยคัดข้างนอก
อ๋อสบายดีเด้อ
อ๋อสบายดี
เด้อ อ้าวซื้อเนาะ หมักนัดแล้วก็ ผลไม้อะไรมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาฝากมาต้อนมาแต่ไสเนาะนี่
ไปนั่นซื้อแปลงทาสี
มาซื้อแปรงทาสี
แปลงประตูแล้วไปซื้อมาใหม่
อ๋อ ซื้อแปรงนี่บ่ โอ้โหลมขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อนี่บ่ซื้อมากินนี่บ่นี่น่ะ
ว่าน้ำน้องเสือทอง
น้องถั่วทองพู้โอ้เบื้องนี้บ่ทันได้ย้อมเนาะเบื้องนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย คันแล้วล่ะบ่ทางนี้
ยัง
ยังทันแล้วเนาะ เพิ่นย้อมสีประตูพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าเนาะ
แพง
ใช่ นี่บ่
100 บาท
100 บาทพู้โอ้
อ๋อ
<laughs> อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ แพงเติบอยู่เด้อนี่ไปอ่านพอยกันเนาะ100 บาท ย้อมสีแล้วบ่มื้อนี้อ๋อ
น่าจะแล้ว
แล้วเนาะย้อมสีเนาะ อันบานประตูตัวนี้ยังบ่ได้ใช้บ่ใช้มื้อใด
ยังบ่เสียงบ่ได้ซื้อมา
อ๋อยังบ่ทันมีบ่ตัวนี้น่ะ
โดย
อ๋อนึกว่าครบแล้ว
ยัง
อ๋อ
บ่เสียงเพิ่นสิเอามามื้ออื่น
อ๋ออันนี้แต่ว่ามันจะเป็นแบบมีลวดลายแม่นบ่
จักสิออกมาเป็นห่วงแล้วบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้สิเว้าไปก่อนก็เว้าบ่ถูก
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อมาแบบใดเนาะ
โดยบ่จัก
ถ้าเบิ่งว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ถ้าเบิ่งว่า มัน สิซื้อมาแบบใดเนาะ ตอนนี้อะยังหยังนำแน่เนาะพ่อ
ก็ยังก็ปูกะโลปูกะโลแล้วแล้วก็ สิไปเฮ็ดเรือนไผห้องน้ำ
อ๋อปูกะโลแล้วก็ตัวนี้เนาะไผลานไอ้หยัง
อัดทวน
ทวนเนาะ
ทวน
ทวนนี่สิใช้มื้อใดเนาะทวน
ก็รอฟังเบิ่ง จักรอฟังไผหั้นแหละเพราะมันก็เฮ็ดยากเนาะเพิ่นบ่มีไผมันก็เฮ็ดยากหั้นนะ
ไฟฟ้า อ๋อเพราะว่ามันต้องได้ตัดแม่นบ่
โดย
ใช้ไฟตัดเนาะแต่คันเราเอาเลื่อยหยังตัดนี่ก็บ่ได้แม่นบ่
โดย บ่ได้เพราะว่ามันเป็นปูน
มันเป็นปูน
เอาเหล็กสปาตัดก็มันหักไปซื่อๆ
มันหักไป
หักไป
เวลาเราใช้นี่ก็ต้องเจาะแม่นบ่
ยิงบ่ยิงน็อตเลย
ยิงน็อตเลย
เอาเครื่องยิงเอา
แต่คือเอาตะปูตอกเอานี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้แตก
มันแตกอ๋อ
ทั้งมันบ่งาม
มันบ่งามเนาะ
มันบ่งามบ่คือเราน็อตยิง
ไฟนี่มีแววว่าสิได้เข้ามื้อใดเนาะ
ก็บ่รู้
บ่รู้เลยเนาะ
บ่รู้วี่แววเลยเพราะว่ามันก็บ่รู้
คันว่าบ่มีไฟก็ เราก็เฮ็ดไปอั่น เฮ็ดแนวอื่นไปก่อนไปท่าซี้บ่
ก็
เฮ็ดห้องน้ำห้องในไปท่าซี้เนาะปูกระด้มกระโดไปท่าซี้บ่
รอฟังเบิ่ง รอฟังเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นสิแก้ไขแบบมาแบบใดก็ รอติดตามเบิ่ง
อ๋อ
ได้ยินแว่วๆหน่อยหนึ่งนะ แต่บ่ทันชัดเจนดอก
อืมถือว่าซื้อเครื่องปั่นไฟบ่
ย้าน โดย
ซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้บ่ <laughs> เอาว่าแก้ไขกันเนาะเพราะว่าถ้าเรารอนี่ก็มันก็
โดย โดย
เพื่อจักยามใดซี้นะเนาะเพื่อสิมาซี้
ก็ย้านมันบ่ได้หั้นเว้า ย้านบ่ถูก ย้านมันบ่ได้
ปั่นไฟนั่นบ่
ยากเครื่องปั่นไฟเพิ่นก็เคยลมนำอยู่หาก็ลมเมื่อวานนี้
อ๋อบ่คือ ว่าง่ายๆก็คืออยากถ้าว่ามีเครื่องปั่นไฟนี่เราสามารถเฮ็ดได้เนาะเครื่องปั่นไฟนี่มันจะอยู่ในราคาเท่าใดเนาะ
โดย ก็บ่รู้ มันเป็น
มันมีหลายเนาะมีหลายคุ้มราคาเนาะ
เอาลักษณะแบบอันน่ะเห็นแบบเอาแต่ใดมาเอาจักรใส่ก็ได้ข้อยบ่เคยใช้
อืม
อยากได้เอาแบบอันอัตโนมัติอะนะติดจักรขึ้นแล้วเอาปลั๊กไฟเสียบเอาเลยในจากหน่วยจักรมัน
อื ม
เป็นเครื่องจักรไฟฟ้า
อ๋อ แพงบ่ ว่ามันหลายราคาเนาะ
บ่น่าแพง มันหลายราคาก็มีอยู่
แม่นหลายราคาให้เราเลือกคืออันตัวที่เว้าอยู่นี่ก็ประมาณเท่าใดเนาะ
ก็คือว่าราคา ก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะอยู่ร้านนั้น อาเซ็งซิโนก็มีอยู่หากบ่ได้ถามเพิ่น
อืมอาเจงบ่
อา
อาเจง
เจงซิโน
อาเจงอะไรเนาะอะไร
นะ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีครบทุกวงจรเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ มีอยู่เพิ่นคือมีอยู่แต่บ่ได้ถามเบิ่งเพราะว่าจักแว่ๆถามเบิ่งอยู่
อา <laughs> ยังบ่รู้ราคาเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้มีหยังกินเนาะมื้อนี้
มีแล้วเพราะว่า ปิ้งไก่แต่วานก็บ่ทันได้อันนั้น
เอ่ อ
เพราะว่า
คือว่าสิ เห็นในช่องว่าเสียงเพิ่นสิพากันย้ายไปทางใดเนาะ
อันย้ายอ้ายบ่ไปบ้านน้องสายไหม
อ๋อสิไปบ้านน้องสายไหมบ่บัดนี้
โดย
ไปมื้อใดเนาะ
รอพังเบาเตียงลงมามื้อนี้
อ๋อบ่เตียงเพิ่นสิลงมามื้อนี้บ่
ลงมาแต่เหนือมื้อนี้
เพิ่นขึ้นไปทางพู้นเนาะทางเหนือพู้นเนาะเห็นเพิ่นขึ้นไปแจกเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย
มื้อ โดย เพิ่นลงมามื้อนี้แล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมาเข้ามาหา
แจก อ๋อ
บางเทื่อมาหาก็แม่น เพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็เอาไปเลยก็บ่รู้เพิ่นนำเพิ่นเนาะ
เท่าใดนะเพิ่นจ้างค่าเท่าใด
ก็บ่แพงดอกตั้งเสาที่คาน 6,000
6,000ตั้งเสาเทคาน
โดย
อืม
6,000 ซื้อแล้วก็ให้
6,000บาทเนาะ
ตั้งเสาแล้วก็กลับมาพี่คือเก่า
อ๋อตั้งเสาไปตั้งไว้แล้วก็มาเฮ็ดทางนี้คือเก่า
โดยจนแล้วพู้นแหล้วจังไปใหม่บัด
อ๋อเราไปตั้งเมี้ยนเนาะ
ตั้งใหม่ตั้งมีเฒ่าเมียแล้วให้ พ่อน้องสายไหมเอาดินเข้านะประมาณนั้นแหละ
โอ้ให้เพิ่นเอาดินเข้าท่าอยู่เนาะ
ดินเข้าแล้วบ่มน้ำท่า
เออ
แล้วครับพอดีกลับมาแล้วมาเฮาเฮ็ดตัวนี้แล้วแหละ
โดย
จั
ปูกะโลนี่ก็สิอยู่ประมาณจักมื้อเนาะคันแม่นว่าเราปู
งไปเฮ็ด 4มื้อ
4มื้อบ่4มื้อแล้วเนาะ
ขัดเกลา4มื้อให้แล้ว
จักแก๊สน่ะเพิ่นเอามาทางบ่ลีบ่เอามา
43 แก๊ส
43แก๊สบ่
โดย
โอ้ เราไปเอากะโลก็สีงามซ้ำเนาะ
โดย
<laughs> สีเข้ากันเลยกับทางในภายในเนาะ
โดย
เวลาปูเขานี่ป๊าโต้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็
<laughs> เดือดมากๆเลยเนาะ
แล้วปูกะโลแล้วก็คือสิเฮ็ดไปพร้อมกันเลยแหละกับห้องน้ำเฮือนไฟ
อ๋อเฮ็ดปูกะโลแล้วก็เฮ็ดอันนั้นไปเลยเป็นเสาเป็นหยังก็ยังมี
ไปห้อง ยังเพราะว่าเพิ่นบ่ทันเอามาให้นะ
แล้วบ่ มาบ่แล้วเราบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
โดย แล้วก็เพิ่นให้เก็บเป็นงานตัวนี้แหละก่อนเก็บสีเก็บหยังเลยล่ะเก็บ
เก็บงานตัวนี้ให้มันแล้วก่อนว่าซั่นซะ
ไป
แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเนาะ <laughs> ย้อมสีซะอันนี้อย่างดีเลยเนาะ
โดย
งามคักขนาดเลย <laughs> เนาะ
มันขายยังหลายอยู่เวียกอยู่นี่
ฮะเวียกเฮ็ด
ยังสิมีหลาย
อัน
บ่แม่นหมดเท่านั้นกำแพงนั่นน่าจะได้เฮ็ดใหม่
กำแพงอันใดเนาะ
กำแพงหล่อหัว
กำแพงน้องธงนี่เอ้า
โดย
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้
ก่อ
สิก่อเบิดเลยบาดนี้
โดยน่า
สิแก้ตารางนี้ออก
โดยน่าจะนั่นแหละ
ได้ยินเพิ่นว่ามาบ่
ได้ยินเพิ่นว่ามา
โอ้ ได้ยินเพิ่นว่ามาว่าสิ
แต่ว่า อาจจะ <laughs> จักสิแม่นบ่แม่นเดะถ้าเพิ่นเว้านำเพิ่นให้ไล่บล็อกไล่หยังให้
อ๋อมีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้
โดย
ถามมาเนาะถามมาว่า
โดย
ถ้าว่าก่อกำแพงนี่สิเบิดในเท่าใดสิบ่
โดย
โอ้ก็หลายเติบอยู่เดะเนาะมันก็กว้างเติบพี่น้องเอ้ยมันมีจักห้องนี่ไล่เบิ่งเบิ่ง
โดย ประมาณ10ล็อกข้างละ 10
แถวหนึ่งบ่ ข้างละ10แต่ว่าทางนี้เด้ทางนี้ประมาณ7บ่ฮอดบ่7
ตัวนี้
7ห้อง
หา อันดับอันนี้
5บ่ตอนนี้
หาเพราะว่ามันเป็นเสาใหญ่เด้
โอ้
เสาใหญ่ก็4เมตรแล้ว
โดย
ตัวนี้มัน10 11ล็อก
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย มันก็
เฮ็ดก่อก็ยันก่อสองด้าน
โดย อ้าวซั้นเนาะก็สิเท่านั้นแหละพ่อเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เข้ามาถามไถ่เบิ่งมื้อนี้ <laughs> อ้าวสิไปไสเด้ทางนี้เนาะ <laughs> เอาเนาะเดี๋ยวทางว่าแสนก็สิพาอยู่น้องเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่นี่ก่อนเนาะบ้านน้องธงเพิ่นนี่แหละ งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่บานประตู สำเร็จแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ย้อมทางในแต่ว่าทางนอกบ่ทันได้ย้อมพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็บ่เห็นทางน้องธงเพิ่นเนาะ โอ้ นี่ เพิ่นเอาดินเข้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มเนาะ อาจจะเป็นตอนแลงเนี่ยเพิ่นจั่งสิใส่อีกพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ <laughs> มันแลดเนาะ มันแลดพี่น้องในช่วงนี้เนาะ ช่วงแลงนี่ก็สิห่มเพราะว่ามีต้นไม้ต้นตอกอยู่ทางใต้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ อุ้ย เหยียบน้ำพี่น้อง โอ้ผักน้องธงเพิ่นออกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย บัวเนาะผักบัวผักสลัดผักกาดพี่น้องเอ้ย มีครบเบิดเลยเนาะ มามื้อนั้นคือจั่งว่ามีอัน หมาน้อยอยู่นี่เนาะไปทางใดแหละ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เห็นเนาะโอ้ ก็ถือว่าเรือนของน้องธงนี่ก็งามพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิพาพี่น้องอัน เบิ่งบริเวณอัน รอบๆเนาะกว้างๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ไปกินหยังเด้อะน่ะ
กินเมี่ยง
กินเมี่ยงบ่แม่นกินส้มบ่
มันบ่ส้มนี่แล้วเพิ่นจะเอิ้นเมี่ยงเนาะบ่ส้ม
เอา <laughs> เอาแซ่บๆเนาะวันนี้เนาะโดย <laughs> โอ้พากันกินซื้อกันบักนัดบักศิลามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสบายดีอีกเทื่อนึงบ่เวียด
โอ้ยเอาสบายดี
เออโดยเนาะ
ยังบ่เสียยาแล้วบ่
โดยเนาะสิได้ปิดคลิปแล้วบ่เวียดเอ้ย
เออ
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ทางนายช่างเพิ่นว่า คาดว่าสิได้เฮ็ดใหม่ว่าซั่นเนาะได้ยินเพิ่นเว้าเรื่องกำแพงอะนะ เออ นี่มาอีกมื้อนี้เพิ่นก็ย้อมสีได้พี่น้องเอ้ย กำแพงบ้านน้องธงนี่เนาะย้อมสีขาวแล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นห้องพื้นก่อนบ่หรือว่าใดๆบุนี่ ทางบ่แสนก็ยังบ่ทันรู้พี่น้องเอ้ย งาม พี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำน้องธงเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ย ได้เรือนหลังใหญ่หลังงามต้องกราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะที่เพิ่นได้ชดช่วยเข้ามาเรื่อง เรือนชานด้านแป้นของน้องธงให้เพิ่นมี ในทางซุมื้อนี้เนาะเรือนหลังใหญ่หลังงามต่อไปก็ให้เพิ่นสร้างสาพัฒนาต่อยอดไปเองบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยากได้อยากมีหยังเพิ่นก็หาเอาบัดนี้ ก็ถือว่าส่ำนี้แล้วก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอ้รถน้องลาวเพิ่นนี่เนาะ งามเด้เนาะมาเวียดมาเบิ่งอยู่นี่ ลงกันกับรถบ่แสนเลยเด้นี่ เอามาใกล้กันนี่ลงเลยเด้นี่บ่เวียดเด้
เอาเลยบ่เสียนเบรกได้รถใหม่บ่
โอ้
สลับไหม
เนาะ
บ่คือได้บ่เสียนเด้
หาหมู่คือได้บ่เวียด
โอ้แตกต่างหลายอย่างเนาะ นี่ก็บ่คือนี่เนาะของบ่เสียนที่แบบว่าเป็นที่ๆเนาะ
แม่นบ่โอ้
แม่นแหละเนาะ อีกอย่างนี่เนาะรถบ่เสียนบ่นี่สิเป็นสีดำเนาะ
อ๋อนี่สีดำบ่โอ
แม่นๆก็ได้สังเกตเบิ่งตั้งแต่มื้อเพิ่นเอามาแล้วบ่เสียนเอ้ย
้ โอ้บ่ใช่บ่ได้สังเกตได้พี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้เนาะ เพราะว่าบ่ซั่นเบิ่งแต่ว่าเฉพาะตัวนี้มัน
เบิ่งแต่สีเนาะ
แม่นๆแต่ว่าหากมันก็เบิ่งแบบคร่าวๆมันก็แบบ
ไปเลย
เป๊ะเลย <laughs> แบบว่าซั่นซะเนาะ
โดยแม่นแหละ
แบบบล็อกเดียวกันเลยซั่นซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะทั้งอันนี้มันก็เป็นแบบเดียวกันได้บ่เวียด
อะไร
อันนี้นี่
จักมันบ่
เอิกมันนี่นะ
จักมันบ่
แม่นๆ
โอ้
จะมีโกบเข้าจังซี่นะ ของบ่ใช่มันบ่ได้มีโกบเด้ บ่มีโกบรุ่นนี้เนาะ
แสดงว่าของบ่แสนนี่ของปลอมบ่เนาะ
ของปลอมบ่แม่นเนาะ <laughs> บ่มีโกบพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าคันใดของแท้ของปลอมเนาะบ่แสน
โดย
แต่คือสิเป็นของแท้เบิดนั่นแหละ
ของแท้เบิดแล้วแหละเนาะ
แต่ว่ารุ่นมันคนละรุ่นเนาะคนละปีอีกบ่แสนเลย
แม่นๆ เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่มื้อนี้เนาะ ทรงบ่เลิ่นคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ทรงบ่เลิ่นคือกันเนาะบ่เห็นเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้เนาะบ่เวียดเนาะ
แม่นๆ
ทรงบ่เลิ่นแบบมีแต่รุมตารางเลยนี่น่ะเนาะ
เนาะแบบโมเดิร์นตัวนี้เนี่ยแบบว่ายุคใหม่ได้บ่แสนได้
ยุคใหม่บ่
เจ้าบ่เชื่อบ่เนาะ
<laughs> บ่ เลิ่นยุคใหม่พี่น้องเอ้ย
ก็ยุคใหม่เนาะเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วเด้นี่
โอ้ยคักแล้วซะเนาะ นี่ก็เพิ่นมาปลูกอยู่นี่ก็พอได้มาซนห่มนำกันแน่เนาะบ่เวียดเนาะ
แม่นแหล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเพิ่นว่าปลุกนี่เพิ่นเลยบ่แสนไปอยู่กก
อันนี้ก็
กกจักอะนะ
<laughs> ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจักเจ้าของเรือนเพิ่นไปไสเนาะ ก็มานั่งอยู่ห่มอยู่เงานี่ก็เย็นเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคเอาให้โทรมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน บ่าวจิตอุทุมพรโทรมาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางบ่าวจิตเพิ่นโทรมาเนาะไปทางใดเด้มื้อนี้ว่าซั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังขึ้นมาตะมัดข้าวพี่น้องเอ้ย เนาะก็โทรมาหากันว่าสิไปทางใดอะไรแต่ละมื้อก็พี่น้องเอ้ยเอาล่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนก็สิได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวแสนเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวแสนไปเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็จะได้ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิได้ลาพี่น้องไปก่อนแล้วเนาะก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี